วันนี้นำเสนอ ปืนใหญ่อัตราจร ปืนใหญ่ปกติเราก็จะ ตั้งไว้ในที่แน่นอนนะครับที่มีฐานมั่นคง และสามารถตั้งพิกัดยิงระยะใกล้ไกลได้ ที่นำเสนอในวันนี้เป็นปืนใหญ่อัตราจร เอ ที เอ็ม จี หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร เป็นปืนใหญ่ที่ ผลิตในประเทศไทยและโดยกระทรวงกลาโหม ผลิตกับเอ่อ Elbit System ของอิสราเอล เป็นปืนใหญ่อัตราจร ล้อยาง เรียกว่า เอ็ม เจ็ดห้าแปด เอ ที เอ็ม จี ขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ห้าสิบสอง คาลิเบอร์ ระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร อัตราการยิงได้หกนัดต่อนาที ตรงนี้ก็จะใช้ในภารกิจชายแดนประเทศข้างเคียงนะครับ เช่นมาใช้ใน ประเทศไทยกัมพูชา ก็ผลงานความแม่นยำนั้นระยะที่แจ้งไปแล้วนะ การใช้สะดวกเพราะว่าติดตั้งไว้ประจำกับรถแล้วนะครับเคลื่อนที่ไปได้ตลอดเวลา แล้วก็ชายแดนของไทยส่วนใหญ่ก็จะมีถนนเลียบชายฝั่งอยู่แล้วเลียบชายแดน สามารถดำเนินการได้ทันที